สนุกคิด วิทยาศาสตร์
ช่วงแรกของรายการนะครับชื่อช่วงว่าสนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
นี่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของดาวศุกร์กันนะครับ ดาวศุกร์นี่อยู่ใกล้โลกมาก
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับพุธ
บางบาง
ศุกร์
บางกลุ่มวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าเป็นดาวพี่น้องของโลกเลย นอกจากจะเป็นพี่น้องของโลกเนี่ยอยู่ใกล้กันแล้วยังเป็นฝาแฝดของโลกด้วย
อือฮึ ใช่ใช่
เพราะว่าขนาดของดาวศุกร์เนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของดาวศุกร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร
อืม
ในขณะที่เส้นผ่าศูนย์กลางของโลกเราเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองกิโลเมตร
อืม ห่างกันนิดเดียว
ห่างกันเนี่ยคือโลกเราเนี่ยใหญ่กว่าดาวศุกร์แค่ หกร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ใช่
ใหญ่กว่านิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้น น้ำหนักหรือมวลของดาวศุกร์จึงใกล้เคียงกับโลกด้วยนะครับประมาณ
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับก็เลยถูกยกย่องให้เป็น ฝาแฝดของโลกนะครับ แต่พฤติกรรมของดาวศุกร์เนี่ยไม่เท่าโลกนะไม่เหมือนโลก นะฮะ
อ่าใช่เพราะมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า
มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าแล้วก็การหมุนและแรงโน้มถ่วงของเขาเนี่ยไม่เท่าโล่กถึงแม้เขาจะมีขนาดใกล้เคียงเรานะครับ
ใช ใช่เพราะมันอยู่ใกล้
ดาวศุกร์เนี่ย ใช้เวลาเดินทางรอบดวงอาทิตย์ สองร้อยยี่สิบห้าวันครับ แล้วหนึ่งวัน บนดาวศุกร์ ถ้าหนึ่งปีของดาวศุกร์เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าวันหนึ่งวันบนดาวศุกร์เท่ากับเท่าไหร่ครับ
โอ
ให้ทายให้ทาย
้ เท่ากับเท่ากับเท่ากับกี่ชั่วโมงเหรอ
<laughs> ดาวศุกร์หมุนช้ามาก
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ดาวศุกร์หมุนช้ามาก
สามสิบแปด
ไม่
วันของโลก
ไม่ ดาวศุกร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเองสองร้อยสี่สิบสามวัน
ฮะ
หนึ่งปีสั้นกว่าหนึ่งวัน
อีกแล้วเหรอ เอ่อ
<laughs> คือเราได้ฉลองปีใหม่กันทุกวันนะนะสักประมาณบ่ายๆแล้วก็ต้องฉลองปีใหม่กันอีกละ
คือแพทไม่เข้าใจอันนี้ตั้งแต่ปสี่แล้วคุณพ่อ
บ่ายๆก็ฉลองปีใหม่อีกละ ใช่ไหม ตอนครูสอนก็งงใช่ไหมฮะ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมหนึ่งปีมันจะเร็วกว่าหนึ่งวันได้ยังไง มันดูผิดปกติมากๆเลย
แต่พี่คิดว่าไปอยู่ดาวพุธน่าจะดีกว่า
ครูบอกแล้วเพื่อนเข้าใจแต่เพื่อนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ใช่ <laughs> เพราะเราเพราะเราอยู่บนโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์สามร้อยสิบห้าวันแล้วก็มีหนึ่งวันแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเองไงใช่ไหมอ่านอกจากนี้ความแปลกของดาวศุกร์นะครับคือดาวเคราะห์ที่อยู่ใน
ใช่
solar system ของเราทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเราโคจรรอบดวงอาทิตย์
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ทวนเข็มนาฬิกา
อันนี้คือดวงอาทิตย์
ตัวดาวเราก็หมุนรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกาด้วยคือหมุนจากซ้ายไปขวาอยู่ตลอดเวลา
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ดูแบบ
ยกเว้น ยกเว้นดาวศุกร์กับดาวยูเรนัส
ทำไมอ่ะ
ดาวศุกร์หมุนตามเข็มนาฬิกา
อ๋อหมุนแบบนี้
ใช่แต่แต่โคจรรอบดวงอาทิตย์
เอ้ยไม่ใช่
แบบทวนเข็มคืออย่างนี้ครับ ดาวศุกร์หมุนอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ดาวศุกร์หมุนอย่างนี้ งงไหม มีสองดาวเท่านั้นใน solar system นี้ที่หมุน
เหรอ
ตามเข็มนาฬิกา
เหรอ
นั่นคือดาวศุกร์กับดาวยูเรนัส
เหรอ
มันก็เลยทำให้ หนึ่งวันบนดาวศุกร์เนี่ยยาวนานกว่าหนึ่งปีเพราะว่าคาบการหมุนมันเนี่ยมันสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ มันเลยหมุนรอบตัวเองได้ช้ามากๆอ่านะครับนี่คือเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาถึงใช้เวลาถึง
อืม เข้าใจแล้ว
สองร้อยสี่สิบสาม วันนะครับ ในสมัยโบราณเนี่ยนะฮะเราสามารถมองเห็นดาวศุกร์บนท้องฟ้าได้ นะครับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเดินทาง ไปในทะเลตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะอาศัยดาวศุกร์เป็นการกำหนดทิศในการนำทาง
เหรอ
ดาวศุกร์มีอีกชื่อหนึ่งครับ
ดาวแห่งการนำทาง
ชื่อว่า ดาวประจำเมืองแต่คนคนสมัยก่อนเนี่ยเข้าใจสับสนนิดนึงว่า นอกจากดาวประจำเมืองซึ่งทุกคนเข้าใจว่าคือดาวศุกร์ แต่ตอนที่เขาจะกลับมาตอนเขาเช้าเช้าเนี่ยตอนที่เขาจะล่องเรือกลับตอนเช้าเช้าเขาจะอาศัยดาวอีกดวงหนึ่ง ชื่อว่าดาวประกายพลึก
ยูเรนัส ดาวประกายพฤกษ์ เอ่
มันคือดาวศุกร์
อ
ถูกครับดาวพฤกษ์ก็คือดาวประกายศุกร์ซึ่งคนสมัยก่อนงงว่าเอ๊ะเดี๋ยวตอนหัวค่ำมันอยู่ตรงนี้แล้วตอนดึกๆมันอยู่ได้ตอนใกล้ๆสว่างมันไปอยู่อีกมุมหนึ่งได้ยังไง
มันคือดาวเดียวกัน
ใช่
ซึ่งชื่อมันก็ชื่อเดียวกัน
ใช่
มันคนละชื่อ
แต่แต่ไม่ได้เห็นอย่างนั้นตลอดเวลานะเพราะว่าบางช่วงบางฤดูเราถึงจะเห็นตอนดาวประกายพฤกษ์บางช่วงบางฤดูเราถึงจะเห็นดาวประจำเมืองมันจะไม่ได้เห็นพร้อมกันในวันเดียวกันเพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์เร็วกว่าโลก
อืม
ทุกๆห้าร้อยแปดสิบสี่วัน ดาวศุกร์จะวิ่งแซงโลก
เอ่อ
อ่ะหนึ่งรอบของดวงอาทิตย์ของเรา นะดาวศุกร์จะเร็วกว่าแล้วพอแซงไปปุ๊บอีกห้าร้อยแปดสิบสี่วันเขาจะมาแซงเราอีกทีหนึ่ง ก็เลยทำให้เราเนี่ย
อ๋อ
เห็นดาวศุกร์ในฤดูกาลต่างๆเนี่ยในมุมที่แตกต่างกันเดี๋ยวก็เห็นเป็นดาวประจำเมืองเดี๋ยวก็เห็นเป็นดาวประกายพฤกษ์แล้วดาวศุกร์เนี่ยยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวที่ร้อนที่สุดในบรรดาระบบสุริยะของดาวศุกร์ทำไมร้อนมากกว่าดาวพุธที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพุธนี่สี่ร้อยสามสิบองศาเองแต่ดาวศุกร์นี่นะครับ
หนึ่งพันกว่าองศา
สี่ร้อยเจ็ดสิบองศา ร้อนกว่านิดนึง
อืม
ถึงแม้ดาวศุกร์จะอยู่ไกลกว่าดาวพุธอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพุธแต่ดาวศุกร์สะสมความร้อนไว้เยอะกว่าก็เลยมีอุณหภูมิสูงกว่าดาวพุธอีกเพราะฉะนั้น
พี่ก็ไม่รู้หรอก
พื้นที่บนดาวศุกร์เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จึงเป็นภูเขาแล้วน่าจะเคยเป็นภูเขาไฟในอดีตด้วยนะครับ
โอ้ อืม
ดาวศุกร์เป็นดาวที่มีแรงโน้มถ่วงใกล้เคียงกับโลกมากคือศูศูนย์จุดเก้า
มันยังไง
ของโลกแปลว่าถ้าพีทกับแพทไปอยู่บนดาวศุกร์พีทกับแพทสามารถเดินอยู่บนดาวศุกร์ได้ตามปกติเหมือนเดินอยู่บนโลกเลยจะรู้สึกว่าตัวเบากว่าเดิมนิดเดียวนิดเดียว
แปลว่าสามารถลอยได้
นะไม่ลอยไม่ลอยเพราะว่าแรงโน้มถ่วงมัน
อ่ะ
ศูนย์จุดเก้า ของเราเลยดาวศุกร์มีภูเขาไฟทั้งหมดกี่ลูกรู้ไหม
ชา เออ
หนึ่งพันหกร้อย
ประมา ณ
ลูกไม่ต้องเดาตัวเลขบอกเลยเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนจะสับสน
เดี๋ยวนาน พันหนึ่งว่าหกสิบ
หนึ่งพันหกร้อย ลูกนะฮะแล้วบนดาวศุกร์ยังมีภัยพิบัติอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้
พายุหมุน
นอกจากร้อนแล้วนะครับ
ฝนเป็นกรด
ลมครับ
อ้าว
ความเร็วลมบนดาวศุกร์เท่าไหร่รู้ไหม
สองร้อยสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรคือลมพายุทอร์นาโดที่แรงที่สุดในโลกยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของลมปกติบนดาวศุกร์เลยปิดท้ายด้วยดาวศุกร์เป็นเหมือนดาวพุธอย่างหนึ่งคือเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากๆจนกระทั่งไม่มีดาวบริวารครับไม่มีดวงจันทร์
ใช่ ตอนเช้าไง
เริ่มเริ่มต้นจากโลกเราไงนี่ดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็โลกโลกเราเนี่ยเป็นดาวดวงแรกในสุริยะที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์น้อยที่สุดแล้วมีดาวบริวารหนึ่งดวงมีดวงจันทร์หนึ่งดวง
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์หนึ่งดวง
แล้วพอหลังจากนั้นไปเห็นไหมดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยโอ้โหดาวเสาร์นี่มีดวงจันทร์เป็นเป็น
เจ็ดสิบ
อ๋อ
ร้อย
หก
พฤหัส
เอ้ย
เป็นร้อย
หนึ่งร้อย
อ๋อใช่
ห้าสิบกว่า
เป็นร้อย
ตอนนี้พี่
กว่า
ดวงใช่เยอะมาก
ตอนนี้พี่แพทอยู่ป สี่ มันมีเก้าสิบสี่ เก้าสิบสามนี่แหละ
เก้าสิบหก
ใช่ใช่ตอนแรกมีอยู่แปดสิบสี่ดวง ตอนนี้กำลัง
อ่ะแล้วเขาก็ไปค้นพบได้เก้าสิบสามอัน
เรายังมองไม่เห็นอีกหลายดวงเพราะว่ามันถูกบดบังอยู่
มันมันมันหายมันมองยาก
อ่า เรายังมองไม่เห็นอยู่ นะครับทั้งหมดนี้คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดาวศุกร์นะครับดาวที่อยู่ใกล้ๆโลกเรานะครับ